สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของชุมนุมประดิษฐ์ประดอยนะคะวันนี้ครูจะนำเสนอในเรื่องของการจัดแจกันดอกไม้ง่ายๆที่เรามีไว้ใช้ในที่บ้านหรือว่าเป็นของที่ระลึกให้กับบุคคลสำคัญตามวาระโอกาสต่างๆนะคะมาดูที่วัสดุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะคำนวณต้นทุน ในการประดิษฐ์ เป็นแจกันดอกไม้ในชิ้นงานแต่ละอย่างได้เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตนะคะสร้างได้ในอนาคตแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้วัสดุอุปกรณ์อันแรกก็คือ โอเอซิสนะคะอันนี้เขาเรียกว่าโอเอซิสแบบแห้งนะคะแบบแห้งเราหาซื้อได้ตามร้านขายดอกไม้ทั่วไปใช้แบบแห้งนะคะแล้วก็มีคีมตัดลวดขนาดกลางเล็กๆสามารถที่จะตัดดอกไม้นะคะดอกไม้ประดิษฐ์ได้แล้วก็มีดอกไม้ที่เราจะเลือกในโทนสีวันนี้คือเป็นโทนสีร้อนโทนสีชมพูนะคะซึ่งเป็นโทนสีออกหวานๆเพื่อที่จะมาจัดแต่งดอกไม้เพราะนั้นสีที่เราจะมาใช้ในในในการจัดดอกไม้ถ้ามันเป็นสีชมพูเราต้องมีสีแซมว่าเป็นดอกแซมเล็กๆที่เป็นโทนสีขาวนะคะทีนี้เรามาลงมือกันเลยในเรื่องของการจัดดอกไม้ก่อนนะคะอ้าวลืมอีกอันนึงก็คือแจกันนะคะแจกันเซรามิกอันเนี้ยหรือเราไม่ใช้แจกันเซรามิกก็ได้ใช้แจกันแบบอื่นก็ได้นะคะให้ให้ให้มันดู สวยงามมีมูลค่าเราก็เลือกแจกันเซรามิกนะคะอันนี้ราคาไม่แพงนะคะเรียนสามารถหาซื้อตามร้านที่เขาขายวัสดุในการจัดตกแต่งดอกไม้ได้เลย แล้วเราเริ่มก่อนก็คือการเอาโอเอซิสแห้งอันนี้นะคะวัดกับปากของแจกันเสร็จแล้วนักเรียนก็แบ่งครึ่งนะคะคุณครูจะแบ่งครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งเพื่อที่จะสามารถใช้ได้ สองอันสองแจกันนะคะ อ่าแล้วนักเรียนก็ ใช้มีดใช้มีดทำครัวเรานี่แหละค่ะ ตัดนะคะให้เข้ากับรูปทรงของแจกัน สามารถที่จะเอาไปใส่ในแจกันได้นะคะ อ่าผมก็จะตัดเล็มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่าพอได้ทรงแล้วปุ๊บก็เอาไปใส่ ให้มันเข้าพอดีกับแจกันได้เลยอ่าอันนี้ครูสาธิตให้นักเรียนดูแล้วก็สามารถเอามาใส่ในนี้นะคะให้มันเสมอกับของแจกันอย่างนี้ได้อันนี้คุณครูเอามาใส่แล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปว่าเราจะจัดดอกไม้เราก็ต้องเลือกที่ดอกไม้ก่อน อันนี้คุณครูจะเลือกโทนสีชมพูนะคะนักเรียนมาดูว่า มันจะออกมาสวยงามไหม ถ้าก้านมันยาวไปนักเรียนก็ใช้คีมตัดนะคะอ่าอันนี้ครูวัด ระดับของแจกันไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันสูงได้ได้ระดับของมันแล้วนักเรียนก็จัดดอกไม้อ่าให้มัน balance นะคะแล้วให้มาอยู่ตรงกลางก่อนโดยใช้ดอกที่สูง กลางแจกันเลยนะคะเราเรียงความสูงของดอกไม้ก่อน ก็จัดลงไปเลยเสียบเข้าไปในโอเอซิสเลยนะคะสูงต่ำให้ได้ระดับ นักเรียนถ้านักเรียนมีวัสดุอุปกรณ์นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะทำตามคุณครูได้เลย ความสวยอยู่ที่มุมมองนะคะถ้าเรามองให้มันสวยมันก็สวยอ่ะเสร็จแล้วก็ไล่โทนนะคะไล่โทนเอาชมพูเป็นดอกกุหลาบชมพูนิดนึง คุณครู อ่าก็จะแซมเข้าไปนะคะสูงสูงก่อนเนาะอันนี้เราจะจัดแจกันทรง หน้าเดียวนะคะด้านหน้าด้านเดียวเห็นก็ค่อยๆหมุนจัดให้มันได้ balance นะคะ ขยับได้ แต่งได้โทนชมพูนะคะ ให้มัน balance กัน อันนี้นะคะ พยายามเวลาเราปักดอกไม้เข้าไปเนี่ยหนูจะต้องให้มันกระจาย ลักษณะกระจายออกนะคะเพื่อจะให้ทรงแจกันของเราดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วครูก็จะแซมด้วยดอกใหญ่นะคะดอกนี้ ทิวลิปนะคะทิวลิปใหญ่ เข้าไปในส่วนของกลางแจกัน นะคะ รู้สึกมันไม่ balance นักเรียนค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะคะดูความ balance ของของของ ความสมดุลของแจกันด้วยว่าที่เราจัดขึ้นแล้วมันดู เข้าทรงของแจกันหรือยัง นะคะ ทีนี้ก็ใช้ดอกแซมนะคะดอกเล็ก ดอกไม้ที่เป็นดอกแซมตรงนี้เป็นใบนะคะ ใบนะคะครูก็จะแซมไว้ด้านข้าง แล้วก็แตกใบออกมานะคะ เราก็ใช้ใบแซม นะคะหาใบแซมนิดนึง ใช้โทนสีขาว อันนี้นะคะเราจะใช้โทนสีขาว ถ้ามันเป็นช่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีหลายกิ่งนักเรียนก็ตัดนะคะตัด ตัดออก ใช้มีดตัด เสร็จแล้วเราก็แซมนะคะแซมสีขาวเข้าไป เพื่อที่จะปิดให้มันสวย พอติดข้างซ้ายแล้วก็มาข้างขวานิดนึงสร้างความสมดุลให้กับแจกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการ ความคิดของเรานะคะว่าเราจะเอาดอกไม้ให้มันเป็นทรงไหนนี่ครูจัดทรงหน้าเดียวนะคะ ถ้าด้านหลังมันตรงเนี้ยนักเรียนดูว่าตรงเนี้ยข้างหน้าโอเคสวยสวยหรือยังคะ สวยแล้วนะคะ <laughs> ด้านหน้าถ้ามันว่างตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นช่องว่างตรงนี้เราก็แซมเข้าไปเพราะนั้นเวลาเราจัดแจกันเนี่ยเราจะต้องหมุนดูรอบข้างว่าแจกันของเราเนี่ยออกสมดุลหรือยังนะคะเราสามารถที่จะแซมได้อันนี้ครูให้นักเรียนเห็นด้านหน้าก่อนว่าด้านหน้าครูโอเคหรือยังถ้ายังนักเรียนก็สามารถที่จะแซมดอกไม้ เข้าไปได้นะคะทีนี้ดูด้านหลังว่าตรงเนี้ยมันยังว่างอยู่เห็นไหมคะด้านหลังอ่ะอันนี้คือการจัดแจกันด้านเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครูก็จะแซมด้วยดอกไม้ที่เป็นใบนะคะใบใหญ่ๆเข้าไปเสริมเพื่อให้มันดูหนาขึ้นนะคะดูดอกไม้ทรงแจกันหนาขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามันว่างอย่างเงี้ยเราก็แซมเข้าไปใบสีเขียว ก็ได้ ขึ้นอยู่กับอดอกไม้ของนักเรียนนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนเตรียมมานั้น มันจะใช้โทนสีโทนอ่อนโทนหวานหรือว่าโทนสลับนะคะแล้วก็ทำให้มันเต็มเต็มช่องได้ นี่ก็จะปักสีเขียว นิดนึงให้มันดูแน่นๆนะคะแซมให้มันแน่นๆดูให้แจกันมันแน่นแล้วก็สวยงามขึ้น กูก็จะใช้ โทนสีขาวนะคะ อ้าว วันนี้ครูไม่มีใบที่เป็นเป็นใบใหญ่ๆเพราะนั้นครูก็จะใช้ดอกไม้เนี่ยแหละค่ะนะคะปิดตรงหลังมัน นะคะมันก็จะทำให้ดู แจกันใหญ่ขึ้น แล้วก็จัดตกแต่งให้ดูหนาขึ้นนะคะ นะคะเนี่ยถ้าเรามีใบตรงนี้เราก็มาซ้อนใส่ข้างหลังนะคะก็จะได้แจกันดอกไม้ที่สวยงามหนึ่งแจกันมอบให้กับ คนที่เรารักนะคะหรือว่าชื่นชอบหรือว่าเป็นของขวัญแสดงความยินดีให้กับ บุคคลที่เรา ชื่นชมนะคะได้หนึ่งแจกันอ่าเนี่ยค่ะเสร็จแล้วหนึ่งแจกันใช้เวลาไม่นานในการประดิษฐ์ดอกไม้ถ้านักเรียนสนใจที่จะทำนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในร้านที่ใช้ในการประดิษฐ์นะคะเราสามารถเลือกโทนสีที่เราชอบนะคะในราคา ที่ไม่แพงราคาที่ไม่แพงมากเราสามารถเลือกได้ว่าดอกไม้ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ในราคาที่ต้นทุนที่มันสูงหรือว่าต้นทุนที่มันแพงถ้าดอกไม้ที่ราคาสูงมันก็จะทำให้แจกันดูหรูหราขึ้นมานะคะแต่ถ้าดอกไม้ที่มันเรามีงบไม่น้อยเราก็ ไม่ไม่เยอะค่ะเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อดอกไม้ได้เป็นช่อเป็นช่อแล้วมาจัดแล้วก็คำนวณราคาได้เลย วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะในวิชาการประดิษฐ์แจกันดอกไม้ประดิษฐ์นะคะในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะประดิษฐ์อะไรกันดีค่ะสวัสดีค่ะ